ค่ะ ชื่อสัสิพิมพ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อขิมค่ะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ เรามองหาอาชีพเสริมอาชีพที่ 2 นอกจากงานประจำที่สามารถใช้เวลานอกเหนือจากงานที่เราทำได้อะค่ะ พอมาเจอกับชิคกี้ชิคที่มีรสชาติอร่อยแล้ว มีการจัดการที่ไม่ยุ่งยากมากเกินไป ก็เลยตัดสินใจเลือกชิคกี้ชิคค่ะ ได้ลองทานเพื่อนคนบอกว่าโอเคอร่อย ที่ชอบที่สุดก็เป็นตระกูลป๊อปค่ะ smiley ก็ดูน่ารักดีแล้วก็อร่อยด้วย support ทุกด้านเลยค่ะ ก็ตั้งแต่วิธีการติดต่อกับสถานที่เลือกสถานที่ยังไงแพ็กเกจมีอะไรบ้าง แล้วก็เรามีbudget จำกัดทางทีมงานก็คือมี option ให้เลือกว่าเราสามารถเลือก option การลงทุนแบบไหนได้บ้างค่ะ วิธีเลือกทำเลของพี่หนึ่งเลยคือใกล้บ้านค่ะ แล้วก็เท่าที่ดูก็คือว่าอยู่หน้าร้านสะดวกซื้ออยู่ติดถนน แล้วก็ด้านข้างอะค่ะ ก็คือติดกับตลาดที่มีผู้คนสัญจรไปมาตลอดเวลา ก็เลยเลือกทำเลตรงนี้ คาดหวังให้ทางแบรนด์ชิคกี้ชิคอะค่ะ ช่วยสอนเราในเรื่องของระบบการจัดการร้านอาหาร รวมถึงการนำร้านของเราขึ้นไปสู่แพลตฟอร์ม Delivery ด้วยค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้มีประสบการณ์ขายในฝั่ง Delivery ไหมคะ
ยังไม่เคยเลยค่ะ อันนี้จะเป็นที่แรกครั้งแรก ก่อนหน้านี้ไม่เคยใช้ POS มาก่อนค่ะ แต่ว่าเคยศึกษามาบ้าง แล้วก็รู้ว่ามันช่วยในการจัดการหลังร้านได้ ก็สามารถดูยอดขายดูออเดอร์ได้เป็น real time เลย สามารถตัดสต็อกได้ด้วย นอกจากนี้ก็คือสามารถป้องกันความผิดพลาดของพนักงานในการคีย์รับออเดอร์หรือว่าการคิดเงินลูกค้าได้ด้วยค่ะ สำหรับใครที่มองหาอาชีพเสริม หรืออาจจะเป็นอาชีพหลักนะคะ ทางทีมงานชิเกชิก็มีทีมงานที่ support เราอย่างดี ตอบได้ทุกคำถามที่เราสงสัยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมีอาชีพเสริมนะคะ ก็ลองเชิญมาปรึกษาทางชิคกี้ชิคได้ค่ะ แล้วก็ฝากร้านของเรานะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่หน้า Lotus Go Fresh นะคะ ติดกับตลาดมารวยหทัยราษฎร์ค่ะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะ สามารถโทรมาติดต่อได้ที่เบอร์ 0927466259 ค่ะ ขอบคุณค่ะ